โครงงานประเภทสิ่งประดิษฐ์ เรื่องก๊อกน้ำเปิดปิดอัตโนมัติ ที่มาและความสำคัญ ในปัจจุบัน ทรัพยากรน้ำประปาขาดแคลนเนื่องจากหลาย ๆ ครัวเรือนได้เปิดก๊อกน้ำทิ้งไว้เป็นเวลานานจนเกิดปัญหา การใช้น้ำเกินความจำเป็นทำให้ค่าใช้จ่ายในครัวเรือนสูงขึ้น ความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มนุษย์เรามีความสัมพันธ์กับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างใกล้ชิด ทั้งในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติและในขณะเดียวกันก็เป็นผู้ใช้ประโยชน์จากธรรมชาติ ในการดำรงชีวิต จึงอาจกล่าวถึงความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติ เป็นแหล่งที่มาของวัตถุดิบและผลิต เป็นที่รองรับกิจกรรมต่างๆ เป็นแหล่งรองรับของเสีย และของเหลือเศษจากกระบวนการผลิตทำให้ความรื่นรมย์แก่จิตใจของมนุษย์ เช่น ทิวทัศน์ภูมิประเทศ ความงามของธรรมชาติ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อไม่ต้องกังวลเรื่องการเปิดน้ำแล้วลืมปิด สอง เพื่อให้ง่ายต่อการใช้งาน สาม เพื่อประหยัดค่าน้ำ ปัญหาขนาดของทุ่นลอยมีผลต่อการเปิดปิดของก๊อกน้ำในปริมาณน้ำต่างกันหรือไม่ สมมติฐาน ถ้าขนาดของทุ่นลอยมีผลต่อการเปิดปิดของก๊อกน้ำและปริมาณน้ำ ดังนั้นทุ่นลอยขนาดใหญ่จะควบคุมการเปิดปิดของปริมาณน้ำได้น้อยกว่า ทุ่นลอยขนาดเล็กจะควบคุมการเปิดปิดของปริมาณน้ำได้มาก ตัวแปรที่เกี่ยวข้อง ตัวแปรต้น ขนาดของทุ่นลอย ตัวแปรตาม การเปิดปิดอัตโนมัติของก๊อกน้ำ ตัวแปรควบคุม หนึ่ง ปริมาณน้ำในการทดลอง สอง ชนิดของก๊อกน้ำ สรุปผลการทดลอง จากตารางผลการทดลองแสดงให้เห็นว่าประสิทธิภาพของทุ่นลอยขนาดเล็กและขนาดใหญ่มีความแตกต่างกัน โดยมีรายละเอียดดังนี้ ทุ่นลอยขนาดเล็ก เวลาเปิดปิดเฉลี่ย สิบจุดหก นาที ระดับคุณภาพดีมาก ทุ่นลอยขนาดใหญ่ เวลาปิดเปิดเฉลี่ย ห้าจุดหกหก นาที ระดับคุณภาพพอใช้ ทุ่นลอยขนาดเล็กมีประสิทธิภาพดีกว่าทุ่นลอยขนาดใหญ่ ในแง่ของเวลาที่ใช้ในการ ปิดเปิด ซึ่งส่งผลให้ระดับคุณภาพโดยรวมของทุ่นลอยขนาดเล็กอยู่ในเกณฑ์ดีมาก ในขณะที่ทุ่นลอยขนาดใหญ่อยู่ในเกณฑ์พอใช้ ข้อเสนอแนะ สามารถใช้วัสดุที่ทนทานและเหมาะสมกับการใช้งานมากขึ้น ประโยชน์ที่ได้รับจากโครงงาน หนึ่ง ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน สอง ประหยัดทรัพยากรธรรมชาติไม่ให้สิ้นเปลือง สาม ง่ายต่อการใช้งาน พวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ